สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะ วันนี้บุญรอดพามารับชมเจ้าก้านยาวของบุญรอดเองครับ มาลุยงานเดี่ยวครับนี่ สูบน้ำตั้งแต่เมื่อวานครับ ยังไม่แห้งดีนะ เหลืออีกนิดๆหน่อยๆฮะ เนื่องจากว่าสายพานเครื่องรถอีแต๊กขาดกำลังซ่อมอยู่ เดี๋ยวจะสูบน้ำต่อ บ่อลูกนี้สบายครับ แข็ง เนื่องจากว่าพื้นข้างล่างเป็นลูกรังฮะ อ่ะ ดูเสียเต้ยครับ ทำงานไปด้วย หาปลาไปด้วย ได้แล้วนะ ได้หลายตัวแล้วฮะ พื้นข้างล่างมันเป็นพื้นลูกรังครับ แข็ง จะขุดเข้าหรือเปล่าแค่นั้นเองฮะ นี่ทำการลอกสระครับ ลอกบ่อ แล้วก็เอาดินมาปั้น คือบ่อมันกว้างอ่ะ เจ้าของบ่อเขาอยากจะว่าทำให้บ่อมันแคบลง นี่ฮะ เดี๋ยวให้ดูสภาพบ่อก่อน โอ้โห กว้างนะ เกือบจะประมาณไร่หนึ่งได้ นี่ ขุดมาหลายสิบปีแล้ว คุณยายเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนไม่มีบ่อน้ำให้งัวได้รับประทานนะ เลยให้เขามาเอาลูกรังไป เพื่ออยากได้บ่อ ทีนี้บ่อมันใหญ่เกินไปครับ ไม่จำเป็นจะต้องใหญ่ไปกว่านี้ ก็เลยขอลดขนาดลง แต่ล้วงให้ลึกๆ ล้วงให้ลึก แต่บ่อก็จะแคบลงนะ นี่เสียเต้ยกำลังจะเหวี่ยงดินขึ้นมาครับ มาปั้น มากบแถวนี้ฮะ กบบริเวณรอบด้านสี่ด้านนี่แหละ งานนี้ไม่ได้เหมานะ เป็นชั่วโมงเอา เป็นชั่วโมงเอาฮะ สูบน้ำตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ยังแห้ง ยังไม่แห้งดีฮะ แต่ตรงเนี้ย บ่อสี่เหลี่ยมข้างในนี่ ลึกประมาณสองเมตรนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยบ่อเนี่ย สี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ย ลึกประมาณสองเมตรกว่านะ อืม และรอบด้านนี่ เป็นคูสระเป็นดิน ก็เลยอย่าแปลงสภาพให้ดู เดี๋ยวเราคอยติดตามเรื่อยๆ แหม เสียเต้ยมีการถากเอาหญ้าเอาเยอะออก ไม่ใช่อะไรหรอก อยากจะหาปลา หากบ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าได้เยอะไหม เอ๊ะ เอ๊ะ เจอแล้ว เจอแล้ว เจอปลาแล้วฮะ อ่ะ เดี๋ยวเดินมาขุดตรงปลายท่อพญานาคก่อนให้มันลึก มันจะได้สูบได้แห้งดีฮะ เวลาสูบน้ำแห้งมันก็จะทำงานง่าย เครื่องสูบน้ำสูบแล้วฮะ น้ำก็ไหลน้ำเหลือไม่เยอะนะ อ่ะเดี๋ยวเสียเต้ยกำลังจะขุด ให้เป็นหลุมตรงปลายท่อสูบน้ำนี่แหละเพื่อเวลาสูบน้ำมาปุ๊บ น้ำจะได้แห้งดีฮะนี่ลุยไปเลยฮะไม่มีจม พื้นที่ตรงนี้เป็นลูกรังแข็ง นี่เสียเต้ยเดินลุยน้ำแล้ว อืมเนี่ยเดี๋ยวยกปลายท่อออกก่อน ขุดให้มันลึกครับขุดให้มันลึกจะได้สูบน้ำ จะได้ไม่ต้องโดนหินหินเข้าไปท่อที่ใบพัดแตกหมด หักหมด โอ้โอ้ลื่นเลย เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าได้ปลากี่ตัวแล้ว นี่ นี่ขนาดแป๊บเดียวนะ โอ้ ได้ทั้งปลาไหลปลาช่อนฮะ เอาละครับ กับแกมหรือกับข้าวเยอะก็รู้เย็นนี้ฮะ นี่ โอ้โหดูดิขุดไม่ค่อยจะเข้านี่แหละ ผมกลัวอย่างเดียวไม่กลัวจมกลัวขุดไม่เข้าฮะ เพราะข้างล่างมันแข็งฮะ อ่ะพอแล้วขุดแค่นี้ก็พอ มันลงไปลึกแล้ว เดี๋ยวตั้งเครื่องสูบใหม่ครับสูบให้แห้ง อ่ะหลังจากขุดหลุมแล้ววางท่อพญานาคเรียบร้อยแล้ว ทางนี้ก็จะสูบน้ำครับ ส่วนเสียเต้ยก็ไปทำงานต่อ สวัสดีครับ แต่ลูกรังตรงด้านนู้นนะโอ้โหเม็ดอย่างสวยเลยนะทางด้านขวามือผมนี่ที่เป็นเนินนะ แถวนี้ขึ้นชื่อว่า เป็นแหล่งลูกรังเลยนะ คงอยู่นี่หลายวันครับ วันเดียวคงจะไม่เสร็จหรอกครับ อืมเพราะว่าต้องทำให้รอบด้าน นี่เสียเต้ยแค่ปรับภูมิภูมิภาคภูมิทัศน์ก่อนนะ ปรับให้พื้นมันเสมอรอบด้านก่อนแล้วค่อยล้วงลงลึกๆอ่าถือโอกาสได้หาปลาไปพร้อมนี่ ดูดิแหวกเกียร์นั่นแหละ <laughs> อย่าเขามาเห็นทำงานชั่วโมงโอ้ยโดนด่านะ อันนี้ก็เซลไปครับเจ้าของก็ใจดีอยู่ เมื่อกี้ก็เอาโค้กเอาสปอนเซอร์กาแฟมาให้ฮะ อ่ะน้ำไหลแล้วครับ เต็มท่อเลยเร่งเครื่องยังไม่สุดเลย นี่ครับ ถ้าไม่มีน้ำนี่การทำงานของแมคโครนี่ จะง่ายนะ เพราะว่าไม่มีอุปสรรคอะไร นี่เสียเต้ยจะถากมาก่อนนะ โอ้ เริ่มขุดเลยฮะ เริ่มล้วงมาแล้ว เนี่ยจะทำจากเนี่ยวนล้อมรอบนะแล้วก็ไปขึ้นตรงทางเดิมครับตรงที่ลงมา ตอนที่ลงมาลงอยู่ทางด้านนู้นครับมุมซ้ายมือทางนู้นฮะพอดีแหละทำวนรอบพอดีฮะ เดี๋ยวขุดลึกลงไปสักหน่อยหนึ่งก็ปล่อยน้ำตรงเนี้ย ที่เป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้ลงไปโอ้โหปลาอยู่ในนี้เต็มเลยนะ อืม ช่วงนี้พักการวิ่งหกล้อหน่อยครับเพราะว่าไม่ไหว ทางนี่เละไปหมด ขุดได้วันเดียวฝนก็ตก ไม่เกินสองวันฝนก็ตกครับ ก็เลยว่าอ่ะรอให้มันแห้งดีๆก่อนแล้วค่อย วิ่งดินเอา ตอนนี้เอาเจ้าก้านยาวลุยงานเดียวก่อน เดี๋ยวดูดิขุดเข้าไหม นี่ กลัวอย่างเดียวกลัวจะไม่เข้าครับเรื่องจมไม่มีจมแน่ เพราะคืนล่ามันแข็ง เดี๋ยวคอยดูครับได้กินปลาแน่ ปลามันลงมาในนี้หมดแล้ว ลงในบ่อสี่เหลี่ยมนี้หมดแล้วฮะ หัวหน้าแม็กทำอะไรอะเล่นน้ำเลย อ๋อ เอาพวกเศษอะไรต่างๆที่อยู่ปลายท่อออกครับเดี๋ยวเข้ามาในท่อเดี๋ยวใบพัดมันปั่น เดี๋ยวใบพัดแตกอีกบินอีก เสียหลายตังค์ นี่ พามาดูมุมด้านนี้มั้งครับนี่ฮะ รอยลูกรังฮะนี่ จะขุดเข้าไหม ไอเรื่องเข้านะเข้าฮะ นี่ดินแบบนี้สบายอยู่แล้วครับ ทำบ่อใหญ่ให้เหลือบ่อเล็กนะนี่ โครงการนี้ ก็ขยายออกมาสักห้าเมตรครับแล้วก็เอาดินขึ้นไปปั้นคูครับ รอบด้าน ด้านนี้จะใช้ดินเปลืองหน่อยฮะ เพราะว่ามุมมันโค้งไปทางนู้นฮะ แถบด้านนี้ ด้านฝั่งนี้ซ้ายมือผมนี่ ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับนี่ ไม่ค่อยเท่าไหร่ใช้ดินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ด้านนู้นนะครับด้านที่สูบน้ำกับด้านที่เสียเต้ยกำลังขุดนี่ ต้องใช้ดินเยอะครับ ในการปั้นไปปั้นคูฮะ เดี๋ยวขุดไปสักหน่อยก่อนนะขุดไปสักสิบเมตรก่อน พอขุดไปสักสิบเมตรทีนี้ก็จะเปิดน้ำลงจับปลาฮะ แล้วก็ไม่ต้องสูบแล้วพอแล้ว พอน้ำแค่นี้ถ้าขุดรอบบ่อนี่ ก็เพียงพอแล้วครับ ถ้าสูบออกให้แห้งเลยก็ จะเปลืองน้ำมันทิ้งเฉยๆ โอ้ปลา กระโดดมาเมื่อกี้นี้ให้ดูไม่ทันครับน่าจะตัวใหญ่นะ แต่เจ้าของเขาอนุญาตบอกว่าเอาไปเลย เสียสาเอาไปเลยยายไม่หวงว่างั้น ให้เอาไปกินกันเลยครับโอ้เจอเจ้าของใจดีก็ดีไป ลงไปสักสองเมตรห้าสิบพอนะ จากพื้นนะ ลงไปแค่สองเมตรห้าสิบพอ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันครับพามาติดตามเจ้าก้านยาวกับ ทีมงานบุญรอดครับวันนี้พาเจ้าก้านยาวมาลุยงานเดียวครับมาขยายสระ มาจับปลาครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ